ทุนประกัน 20 ล้าน เพื่อดูแลคนที่คุณรักตลอดไป เคสนี้ลูกค้ามาวางแผนการเงินครอบครัวนะคะ เนื่องจากว่ากำลังมีลูกด้วย ดังนั้นคุณพ่อจึงมาวางแผนทุนประกันชีวิต เพื่อที่จะได้ปกป้องและดูแลภรรยาและลูกในวันที่เขาอาจจะไม่อยู่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งฟ้าก็ได้แนะนำให้ทำประกันเป็นแบบตลอดชีพนะคะ ซึ่งตัวนี้จะการันตีก็คือเราสามารถเลือกชำระเบี้ยตั้งแต่ 10 ปี 15 ปี 20 ปี แล้วก็คุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 99 ปีเลยค่ะ รายละเอียดความคุ้มครองนะคะ ทุนประกัน 20 ล้านตรงนี้ บริษัทจะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อ 1 กรณีเสียชีวิต 2 กรณีอยู่ครบกำหนดสัญญาจนถึงอายุ 99 ปี ก็ได้รับ 20 ล้านเหมือนกันค่ะ ผลประโยชน์เพิ่มเติมกรณีที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ระดับรุนแรง 44 โรคตามเงื่อนไขนะคะ อันนี้บริษัทจะยกเว้นเบี้ยประกันให้ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเลย แต่ยังคุ้มครอง 20 ล้านให้ต่อเนื่องไปจนถึงวันสุดท้ายค่ะ และหากได้รับการวินิจฉัยและยืนยันจากแพทย์ว่าเป็นการเจ็บป่วยระยะสุดท้าย แบบประกันนี้นะคะ จะจ่ายผลประโยชน์ทุนประกันออกมาให้ก่อน 90% หรือเป็นจำนวนเงิน 18 ล้านบาทค่ะ และหากต่อมาเสียชีวิตก็จ่ายส่วนที่เหลืออีก 2 ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งเคสนี้ลูกค้าเป็นเพศชายอายุ 31 ปีนะคะ ก็ได้เลือกทำทุนประกัน 20 ล้าน และก็เลือกจ่าย 15 ปีค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ 584,600 บาท ซึ่งตัวนี้เราจะได้รับความคุ้มครองตั้งแต่วันแรกที่บริษัทอนุมัติจนถึงอายุ 99 ปีเลยค่ะ พิเศษสำหรับเดือนแห่งความรักนะคะ ไปจนถึง 31 มีนาคมนี้นะ แบบประกันนี้นะคะ บริษัทจะฟรีเบี้ยประกันปีสุดท้ายให้เลยค่ะ อย่างเคสนี้ก็คือฟรีไม่ต้องจ่ายเบี้ยปีสุดท้ายนะคะ ซึ่งสามารถ save หรือประหยัดได้ไปถึง 580,000 กว่าบาทเลยค่ะ หากใครสนใจรับโปรโมชั่นนี้หรือว่าสอบถามเบี้ยประกันก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ